บางขุนเทียนเป็นหนึ่งใน 50 เขตของกรุงเทพมหานครที่มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเขตเกษตรกรรม และมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เนื่องจากเป็นเขตเดียวของกรุงเทพมหานครที่มีพื้นที่ติดกับอ่าวไทย และยังมีป่าชายเลนหลงเหลืออยู่ รายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพจะพาคุณผู้ชมออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์พร้อมชมธรรมชาติที่สวยงามในย่านบางขุนเทียนกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศยามเช้าที่สวยงามและสดใสในย่านชานเมือง วันนี้เราจะมาเริ่มต้นการท่องเที่ยวด้วยการพาคุณผู้ชมมาชมความสวยงามของทะเลบางขุนเทียนกันค่ะ ที่นี่เป็นทั้งแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร และที่นี่นะคะก็คือสะพานรักทะเลบางขุนเทียน เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านใน เพื่อไปชื่นชมและเรียนรู้ธรรมชาติของป่าชายเลนด้านในกันค่ะ สะพานรักทะเลบางขุนเทียน ตั้งอยู่ที่ถนนบางขุนเทียนชายทะเล ซึ่งเป็นสะพานทางเดินข้ามคลองพิทยาลงกรณ์ไปสู่เส้นทางธรรมชาติ และชมธรรมชาติป่าชายเลน ด้วยระยะทางไปกลับกว่า 8 กิโลเมตร กู๊ดเลยขอเลือกที่จะปั่นจักรยานชมทัศนียภาพสวยๆ ตลอดสองข้างทางกันค่ะ ซึ่งที่นี่เขาก็มีจุดบริการให้ยืมจักรยานด้วยนะคะ โดยใช้บัตรประชาชนเราในการยืมจักรยานค่ะ สะดวกและก็ง่ายมากๆ เมื่อปั่นจักรยานเข้ามาด้านในเราก็ได้พบกับระบบนิเวศของป่าชายเลน ซึ่งที่ผ่านมาทางกรุงเทพมหานครได้ดำเนินโครงการปลูกป่าในใจคนตามศาสตร์พระราชา เพื่อฟื้นฟูป่าชายเลนบางขุนเทียนให้เป็นแนวปราการธรรมชาติที่ช่วยป้องกันผืนแผ่นดินริมตลิ่งไม่ให้ถูกน้ำทะเลกัดเซาะ อีกทั้งยังเป็นแหล่งอนุบาลที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำซึ่งส่งผลให้ระบบนิเวศวิทยาของพื้นที่แนวชายฝั่งมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการเรียนรู้ และปลูกฝังให้ประชาชนมีความใกล้ชิด และผูกพันกับธรรมชาติ ด้วยการพัฒนาเส้นทางศึกษาธรรมชาติตามแนวชายฝั่ง เพื่อให้การอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ชายทะเลบางขุนเทียน ประสบผลสำเร็จอย่างยั่งยืน ปัจจุบันชายทะเลบางขุนเทียนแห่งนี้มีพื้นที่ป่าชายเลนเพิ่มขึ้น 300 กว่าไร่ค่ะ และตรงนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือไฮไลท์หรือว่าจุดเช็คอินสำหรับใครที่มาท่องเที่ยวสะพานรักทะเลบางขุนเทียนค่ะ มองออกไปเราก็จะเห็นความสวยงามของทะเลบางขุนเทียน ที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีบรรยากาศร่มรื่นร่มเย็นให้เราได้มาสัมผัสกันด้วย นี่แหละค่ะที่อยากให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ไหนๆกูอยู่ที่นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวนะคะ ถ่ายรูปเพื่อเช็คอินก่อนค่ะ
การได้มาปั่นจักรยานออกกำลังกายและชมทัศนียภาพสวยๆที่สะพานรักทะเลบางขุนเทียนแห่งนี้ เหมือนร่างกายได้ผ่อนคลายสมองได้พักเหนื่อย สีเขียวจากธรรมชาติจะช่วยบำบัดร่างกายและจิตใจทำให้เรามีความสุขมากขึ้นค่ะ
ที่ศูนย์การเรียนรู้ป่าชายเลนบางขุนเทียนแห่งนี้โดยปกติแล้วนะคะ ในทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์ จะมีการจัดกิจกรรมให้ประชาชนนั้นสามารถร่วมปลูกป่าชายเลนได้ค่ะ แต่เนื่องด้วยปัจจุบันนี้นะคะ คุณผู้ชมมีสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 กิจกรรมเหล่านี้จึงหยุดลงชั่วคราวค่ะ และอีกหนึ่งสถานที่ที่จะพาคุณผู้ชมไปชมเส้นทางธรรมชาติที่สวยงามในย่านบางขุนเทียนนั้น ก็คือสวนบวรประชานันท์ซึ่งทางกรุงเทพมหานครนั้นได้มีการปรับปรุงทัศนียภาพ จากที่เคยเสื่อมโทรมให้กลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวนบวรประชานันท์ตั้งอยู่ที่อนามัยงามเจริญเขตบางขุนเทียน สวนแห่งนี้แต่เดิมเป็นสวนสาธารณะเก่าแก่ที่ตั้งชื่อตามนายอำเภอคนแรกของบางขุนเทียน คือขุนบวรประชานันท์จากที่เคยอยู่ในสภาพทรุดโทรมปัจจุบันแห่งนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง โดยการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในสวนให้มากขึ้น และเติมสีสันตามทางเดินกลางบึงด้วยสีรุ้งสดใส นอกจากนี้บริเวณด้านหลังสวนที่ติดกับริมคลองเฉลิมชัยพัฒนาได้มีการสร้างเส้นทางเดินวิ่งและปั่นจักรยานความยาวประมาณ 700 เมตร เพื่อให้ประชาชนได้มีสถานที่ในการออกกำลังกายได้อย่างครบวงจร เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนคนกรุงเทพมหานครให้ได้มีสถานที่ดีๆในการสร้างสุขภาพ นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชนอีกด้วยนะคะ
เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าย่านบางขุนเทียนมีพืชพันธุ์ที่มีความสวยงาม แล้วก็มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และหลากหลายมากๆ อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมในย่านบางขุนเทียนนะคะ ก็คือสวนลิ้นจี่เก่าแก่ภูมิใจการ์เด้นที่มีอายุกว่า100 ปีค่ะ
พื้นที่สีเขียวในกรุงเทพมหานครนับวันยิ่งมองหาได้ยาก ต้นไม้สวนป่าเปลี่ยนแปลงเป็นอาคารระฟ้า เตรียมรองรับเมืองที่กำลังเติบโต แต่ก็ใช่ว่าจะหาร่มไม้และร่องสวนไม่ได้ ที่ภูมิใจการ์เด้นสวนลิ้นจี่โบราณอายุกว่า100 ปีย่านจอมทอง จุดเด่นของสวนลิ้นจี่ที่นี่คือรสชาติที่แตกต่างจากที่อื่น ผิวสีแดงคล้ำออกไหม้รสหวานเม็ดเล็ก เมื่อแกะเปลือกออกจะเผยให้เห็นเยื่อบางสีชมพูห่อหุ้มเนื้อที่ไม่ฉ่ำน้ำไว้อีกชั้นหนึ่ง ลิ้นจี่ที่นี่มีหลายพันธุ์ พันธุ์ที่ขายดีที่สุดก็คือพันธุ์ใบยาวค่ะ นอกจากนี้สวนลิ้นจี่ของภูมิใจการ์เด้นยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นรุกขมรดกแผ่นดินปีพุทธศักราช 2560 อีกด้วยนะคะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของสวนแห่งนี้ก็คือสวนหนวดฤาษีซึ่งมีทัศนียภาพที่สวยงามเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ภูมิใจการ์เด้นเลยก็ว่าได้ค่ะ หลังจากชมความสวยงามของสวนหนวดฤาษีเรียบร้อย เดินต่อมาอีกนิดก็จะพบกับสวนพืชผักสวนครัว ซึ่งที่นี่เขาได้มีการแบ่งสัดส่วนของสวนเพื่อปลูกผักสวนครัวไว้รับประทาน รวมถึงจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวในบรรยากาศสบายๆใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการได้มาปั่นจักรยานรับลมทะเลของทะเลบางขุนเทียน การได้มาเดินเล่นท่ามกลางสีสันสดใสของสวนบวรประชานันท์หรือการได้มาเที่ยวชมสวนลิ้นจี่อายุนับร้อยปี และพืชผักสวนครัวผสมผสานแบบนี้นะคะ ต้องมาที่ย่านบางขุนเทียนให้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ย่านบางขุนเทียนยังมีกิจกรรมดีๆให้ประชาชนมาเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือชมวิถีชีวิตประชาชนริมน้ำซึ่งอาศัยอยู่บริเวณทะเลบางขุนเทียน ทัศนียภาพสวยๆของทะเลบางขุนเทียน และชมไฮไลท์สำคัญของบางขุนเทียน อย่างหลักเขตกรุงเทพมหานคร ซึ่งตั้งอยู่กลางทะเล เป็นหลักเขตไว้สำหรับแบ่งพื้นที่จังหวัดรอยต่อของกรุงเทพมหานคร จังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดสมุทรสาคร ด้วยความที่บางขุนเทียนเป็นแหล่งอนุรักษ์ธรรมชาติ และยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจให้เราได้เข้าไปท่องเที่ยวและเรียนรู้ อย่างแหล่งเรียนรู้ป่าชายเลน ซึ่งตั้งอยู่ในโรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์ โดยบริเวณด้านในแหล่งเรียนรู้แห่งนี้จะมีพันธุ์พืชเยอะแยะมากมายที่เกี่ยวข้องกับระบบนิเวศของป่าชายเลนให้เราได้ศึกษากันค่ะ ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษสำหรับคำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่าต้นไม้ชนิดใดของตอนนี้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นรุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมี 1. ต้นมะม่วง 2. ต้นลิ้นจี่ทราบคำตอบแล้วส่งมาได้เลยที่ Facebook Bangkok Tourism Division นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพได้ทั้ง Facebook และ YouTube Bangkok Tourism Division